สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหลังจากหุ้นไทยเช้าเข้าแล้วนะครับ 68876 เด้งหมดเลย มาบนมาล่างเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับคนที่รูดนะครับ ต้องรูดเท่านั้นนะ แบบนี้ถึงจะได้นะประมาณนี้ สำหรับคนที่จับคู่เจาะเนี่ยก็คงจะพลาดละประมาณนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่มีโชคนะครับสำหรับท่านที่ยังโชคมายังไม่ถึงก็สู้สู้สู้ต่อไปนะครับ บางท่านก็น่าเห็นใจอยู่ หมดเยอะ อย่าลงทุนเยอะขนาดนั้นเลยครับ ดูเหตุการณ์นั้นก่อนประมาณนี้ เข้าใจอยู่นะ คือว่าต้องการ สิ่งที่ต้องการนะต้องการเยอะๆอะไรเงี้ยแต่มันก็วาสนาเรามันก็อย่างนั้นแหละมันไม่ถึงยังไม่ถึงขนาดนั้นว่างั้นเถอะก็พยายามค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นนะครับอย่าทุ่มทีเดียวหมดนะ ค่อยๆทีละ step step นะครับ ประมาณนี้นะ ให้ค่อยๆขยับขึ้น อย่าวาบทีเดียวเลยนะครับ มันมีโอกาสสูญหายอะไรอย่างนี้แหละ เข้าใจอยู่เพราะว่าเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว ประมาณนี้นะครับต้องค่อยๆขยับขึ้น เอ๊ะรอบนี้เข้า รอบนี้เข้าเว้ยรอบนี้เข้า รอบต่อไปค่อยๆขยับขึ้น ถ้ามันเดินดีนะ ถ้ามันสะดุดสะดุดค่อยถอยออกมา แสดงว่าโชคเรายังไม่ถึงระดับนี้ ให้ถอยกลับขึ้นมาตั้งหลักใหม่นะครับ ประมาณนั้น ประเภททบเนี่ยไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนเท่าไหร่นะทบเนี่ย ต้องใช้เวลามากกว่า ทบเนี่ยมัน ทบด้วยอารมณ์เนี่ยส่วนมากมันจะ มันมีแต่จะ อะไรเงี้ย ล้ม ทบด้วยอารมณ์ ถ้าทบแบบใจเย็นๆอะไรเงี้ยก็ยังชั่วหน่อยนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะ แนวทางหุ้นไทยเด่นนะครับ ก็จะวางบนไว้นะครับ เลือกบนไปนะครับ1 2 3 4 5นะครับ เลือกที่2 3 4นะเด่นบนนะเด่นบนเฉพาะบนนะครับ สำหรับเด่นบนล่าง3 4 5นะครับ3 4 5เน้น4กับ5นะครับ ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ เราได้3 4 5แล้วเราก็มาหาคู่เจาะนะคะนี้นะ มาหาคู่เจาะเอา4ก่อนนะ 47 49 41 46 48 40 57 59 51 56 58 50นะครับ58 50นะ จดเอาทุกตัวแบบนี้นะครับแล้วค่อยมาติ๊กเอานะ จดเอาทุกตัวดูไม่ทันเอามือพักจิ้มวิดีโอพักไว้ capture หน้าจอไว้นะครับประมาณนี้3คือตัวกันนะครับ ถ้า3มาก็36 38 30นะครับประมาณว่านะ จะวงกลมไว้ให้นะครับสีแดงนะ48 58ถ้า3มาก็38นะครับ46 56ถ้า3มาก็36นะครับ7 47 57นะครับ47 57ถ้า3มาก็37นะครับก็อยู่ราวๆนี้นะ หรือไม่งั้นก็41 51นะครับ วงกลมก็ วงกลมคือเด่นนะ3คือตัวกันนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ จดเอาไปเลยนะครับ ตัวแดงๆคือตัวเน้นนะครับตัวไม่แดงก็คือตัวธรรมดานะจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ต้องอย่าให้ขาดทุนนะครับประมาณนี้ มันชอบมาแบบกินตับกันนะครับอย่างกินตับก็คือกินกันเองเด่นนะอย่าง3 4 4 3 3 5 5 3อะไรเงี้ยประเภทอย่างนี้เลย แมงวันตัวนี้มันชอบมาตอมตอน นี่ ชอบมาตอนที่เราทำงานเนี่ย มากวนสมาธิ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับจดไว้ทุกตัวนะครับ สำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็เท่านี้พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับช่อง VIP ก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายครับขอให้โชคดีโชคดีครับรับทรัพย์อีกนะครับสวัสดีครับ